ครับผมผมเอาบรรยากาศบ้านผมมาให้ให้ดูนะฮะนี่นะฮะ เช้ามาก็อากาศหนาวนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็อยู่หน้าเตาก็คือเตาถ่านนี่เองนะฮะ ทอดปลานะฮะตอนนี้อาหารมื้อเช้าอ่าปลาดุกปลาดุกปลาดุกสุบผับสุบผับอืม เช้านี้ได้กินปลาดุกนะฮะคุณผู้ชมครับนี่โฮมสเตย์นะฮะ อ่า ลุงพลโฮมสเตย์นะครับที่ประโคนชัยนะครับเดี๋ยวจะทำห้องโฮมสเตย์ไว้ต้อนรับคุณผู้ชมนะฮะใครอยากมาเที่ยวนะฮะ ผมจะทำบรรยากาศโฮมสเตย์ที่ประโคนชัยนะฮะนี่ตรงนี้นะฮะ จะสร้างเป็นหลังๆเลยฮะโฮมสเตย์ให้ลุงพลเป็นผู้จัดการนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับ โฮมสเตย์เราจะเกิดขึ้นหน้าตรงนี้แน่นอนครับอ่า <laughs> ไม่ต้องไปไกลครับ เอาโฮมสเตย์ญาติพี่น้องเลยฮะนะครับ บรรยากาศต้นซุ้มการะเวกมะพร้าวน้ำหอมผมเอามาลงนะฮะ มีเสียงไก่ขันด้วยครับเช้านี้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไก่โต้งฮะเอาละมันอยากเนี่ยฮะ บรรยากาศ ชิวๆฮะ น่าเอาเลยลูกขันเลยโอ้โห เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะออกทีวีหน่อยตุ๊กออกทีวีหน่อยอะตุ๊ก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 โอ้โหเนี่ยนะครับไก่ชนไก่ชนชนไก่กีฬาไทยๆของถิ่นประโคนชัย มีของดีๆมาฝากครับสวัสดีนะครับ